อันนี้ไปตรงกลาง
มาเลย เองก็ให้มันหล่นมาแล้วก็รับตามมันนะ ได้อยู่แล้ว
ตอนนี้ลูกนี่สูงที่สุดพี่น้องเนี่ยกำลังเห็นเลยนี่ อันนี้ อาจารย์เด่นกับ
โอเคมา
โทนเป็นผู้หลับ
มา
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
นี่สุดยอดเฮ้ยพี่ยุทธแต่ว่าเห็นมาลูกขนาดนี้นะ
เป็นยังไงครับ
ลูกขนาดนี้จริงๆเขาถ้าซื้อขายแถวบ้านเรากับบ่ต่ำกว่า300กว่านะแม่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ประมาณ300กว่านะ
อืม
เนี่ยถ้าขนาดนี้
ใช่
หยาดมันเฉลบใส่หัวเมื่อกี้
อ๋อ
อันนี้เรามีเพื่อนดีเป็นตะกร้าเลย
ใช่
แล้วก็ยังเหลืออีกเยอะแยะ
ถือไปด้วย
ถือตาม
พอแล้วหมดแล้ว
ต้นนั้นต่อ
ตัวไหนอีก
ลงมา
เดี๋ยว
คือยังไงก็เราก็
เราจะเก็บทุกต้นเลยใช่ไหม
เรียบร้อยครับต้องทุกต้นเลย
อันนี้คือเรามา
แล้วก็เราดูผลปีหน้า
เราถามเจ้าของสวนไหมเนี่ยว่าจะเก็บทุกต้นไหม
เจ้าของสวนบอกว่ายังไม่ได้พูดเลยนะทุเรียน เริ่มจะร่วงเริ่มจะร่วงเริ่มจะร่วงแล้ว ยังไม่ได้บอกเลยว่าต้นไหน
คนขึ้นก็บอกว่าต้นต่อไปต้นนี้ใช่ไหม
ต้นต่อไปต้นนี้ใช่ไหมเจ้าของสวนยังไม่ได้บอกอะไรเลยทุเรียนเริ่มร่วงลงร่วงลง
เออต้นนี้ต้นนี้ โอ้ต้นนี้เยอะ
ฮะ ไอ้
ขึ้น
โอ้ยสุดยอดเลยพี่กุล
เพราะว่า อ่า
ฮะ
เอาคลิปร้านแตกเปล่า
นี่ไงคลิปร้านแตก
เอา
ตัวคุณต้นนี้กี่ปีเนี่ย
เดี๋ยวช่วยพี่กุลดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวช่วยพี่รุนดีกว่า
เดี๋ยวเราจับสองคน
โอเค
โอ้เดี๋ยวแนะนำตัวเองหน่อย
อ่า ทอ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 
เดี๋ยวก็เหนื่อยก่อนขึ้นนะ
แหมสุดยอดแข็งแรงเลยว่าคน
มันเมื่อยตั้งแต่มันก็สิขึ้นแล้ว
ไม่มีแรงทำอะไรกินนะ
อาจารย์เด่นนะพี่น้อง ตั้งแต่บอกว่าจะได้ขึ้นทุเรียนมันฝึกว่าสัน ไป
ไปผู้ใดรับพี่ลุ้นกับพี่
พี่รุนกับพี่โทน
เดี๋ยวผมลากไปเรื่องนี้
ใส่อันนั้นเดี๋ยว
พี่เด่น มันไอ้ต้นทุเรียนมันค่อนข้างลื่นนะพี่ระวังเลยนะ มันมีตะไคร่น้ำอ่ะ
พี่เด่นต้องถอดรองเท้าเปล่า
ไม่ต้องพี่
ไม่ต้องนะ
อย่าหอบ
เอานี่เอาระวังระวัง อุปกรณ์
ต้นนี้เนี่ยพี่กุลต้นนี้ไม่ต่ำกว่ากี่ปีเนี่ยพี่
ใกล้ๆกันไหมใกล้ๆนี่มา
ลองเลย
อ่ะไอ้
มา มิงมิงมิงมาจับมาติด
โอ้
คลิปร้านแตกนะ
ประมาณ 30 กว่าปีนี่พี่น้อง
เดี๋ยวมันติดอันนี้
ร้านแตกนะ
เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เชือกก่อน
เอาเชือกออกก่อน
เชือกก่อน
เขาเรียกอะไรนะเต้า
เออ
เต้าใช่ไหม
เออนั่นแหละเค
อ๋อ โอ้ลูกนี้สวยลูกนี้สวย
โอเคนะ
เค
การด้วยเด้อ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยนิ่มมาก นิ่มมาก โอ้โห นิ่มนวล
ต่อไป
แม่ยืนเนียนเก่ง
ต่อไป
อ่ะต่อไปนี่
แล้วเราเล็งก่อนตรงไหนตรงกลาง
เออนี่แหละ
โอเค
รับเลย
พี่คุณแกยังหายใจสะดวกอยู่หรือเปล่า
นับหนึ่ง
มันติด
เอาหนึ่งสอง
นี่
สุดยอดเท่
ต่อไป
ของแท้ของแท้ของแท้เดี๋ยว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 
โอเคไหม
นั่นแหละไปนู่น
ดึงเสือกออกเลยเด้อ
เออมัน
เดี๋ยวมันตวัดเด้
มีดเขาคมมากเลยเนี่ย มีดนี่คมมาก
อ่า
เราอยากได้คลิปร้านแตกอ่ะ
ครับผม
หนึ่งสอง
โอ้โห
ถึงยังก็จะว่าอย่าง
เมื่ออาชีพครับพี่น้องเมื่ออาชีพ
ของแท้แท้ว่า
มาเอามา
อืมอืม
อ๋อเราใส่ตะกร้าเลย ถ้าเกิดว่าเราลงหญ้านะมันจะไม่สวย
อ๋อ
อ๋อนี่เห็นไหม
มันสีเละตุ้มเป๊ะบ่
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เด่นเนี่ย
ฮะ
ตัดอันนี้ออกก่อนนะ
ตัวไหนตัวนี้บ่
ไอ้ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้
ระวังเด้อเอา
ลูกนี้ลูกนี้ โอ้เป็นกิจกรรม กิจกรรมมีความสุขครับ
คุณบอกว่าปีหน้ากูรู้แล้วกูไม่ชวนมาแล้ว
คือมันเราหาไม่ได้เลยนะที่เราจะมีเพื่อนมีสวนทุเรียน
ต้นนี้รู้สึกว่าหลายลูกเนาะโอ้เยอะมากเลยนู่นน่ะ
เขาขึ้นมาเต้านี่เขาเก่งมากนะ
ใช่ใช่
ยอมรับเลยเพราะว่ามันต้องถึงเลยนะเนี่ย
คือบางลูกอ่ะมันอยู่ห่างมือไม่รู้ก็เต่าได้ไงเนาะ
นี่ลูกนี้อยู่บนหัวเลยนะ
การเต้านี่คือการที่ว่าเอาใส่ฟางมัดได้พี่น้อง
การเต้าเนี่ยคือการมัดลูกไว้
การมัดลูกใช่ไหม
มัดลูกไว้กับกิ่ง
เพื่ออะไรพี่เนื้อพี่
เพื่อกันลมครับกันโยก
การโยกอันนี้เรียกว่าการเต้านะครับ
โอเคไหม
ต้นนี้นี่ป้าตามก็30 ปีครับ เห็นพี่คุณ
เสือกก่อนเด้อ
เจ้าของสวนเบาสู่ฟัง
เดี๋ยวตัดเสือก่อนเนาะ
ตอนนี้กำลัง
เดี๋ยวมันสิเละมัน
ตัดเชือกเต้าออกก่อนครับ
เอาเด้อพี่หนึ่งสอง
ฮึบโอ้โห
เดี๋ยวมันสิเละเอง
โอ้โห
เดี๋ยวมันสิเละจริงไหมนะ
โอ้มันฉลับกิ่งไม้มันจะหูนังมันฉลับคนเลยนะ
มาทางนี้มาพี่
เออมันสิได้ง่ายๆได้พี่น้อง
เดี๋ยว
มันฉลับกิ่งไม้เนี่ยมันสามารถที่จะ
นี่ไปนี่
เปลี่ยนทิศทาง
อันใดได้
การลงสู่ไอ้ที่รองรับได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ลุ่นน้ำกันเลยพี่น้อง อันนี้พูดนะ
แล่นหนีเลยเด้อ
เอา
โอเคไหม
ลูกนี่ครับพี่น้อง
หนึ่งสอง
ซึบโอ้
ใจสั่นตุ้ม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 
แน่นอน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 
ถูกมือไม่เท่าไหร่นะ ถ้าโดนหัวนะ
ร้านแตกแท้
ของเท่เลยนะ
หลายหู
เอาตรงนี้
ไหน
ตรงนี้อ่ะ
นี่
หลายรูด้วย
โอเคนะพร้อมยัง
เดี๋ยว
ไหน
เดี๋ยวตั้งหลักก่อนแม่
อะไรที่ดีนะ
โอ้ลุงนี่ก็อยู่สูงเนี่ย
หนึ่งสอง
นี่เห็นบ่พี่น้อง
กิ่งไม้
มันฉลับจริงไหม
มันถือกิ่งไม้ มันเปลี่ยนทิศทาง ดีบ่ดีโดนคนเลยครับ
ตัวนี้พี่ดุล
เออนั่นแหละเอามา
แม่บอกไอ้เดี๋ยว
โยกตามโยกตาม
เอาจังได
เดี๋ยว
กิ่งไม้หลายไหม
กิ่งไม้ก็ดูมันไป
เออเดี๋ยว
เราก็
ทนอยู่นั่น
ไง
เ
ถ้านั่นหนีเลยเด้อ
เออ
โอ้ยใส่มองบ่เห็นเลย
เห็นบ่ต้น
เอาทนอยู่แบบนี้เอาโอเค
เออ
เอาเลย
หนึ่งสอง
อู้สอง
สวยโอ้ยงามมาก ตะกร้าตะกร้ามาลูกตะกร้ามา อย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางตะกร้ามา
นู่นลูกนึง
พี่มิ่งตะกร้ามาลูก นี่
พี่เดนอย่าเฝ้า
อีกลูกนึงเดี๋ยวนั่นลูกนึง
ยอมรับคนที่เขามาเต้าแล้วเนี่ย
ยอมรับจริง บางทีมันห่างมือลูกกระเต่าได้ไงวะ เก่งเลย
แสดงว่า
อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ทนอยู่นู้น
เอายัง
โอ้ยสูงพี่น้องพูดนะ
ตัวนี้นะ
เดี๋ยว
นี่จุดเดิม
รับไม่ได้อ่ะ
โอ้ยพูดนะครับมัน
โดนกิ่งไม้ก็หลบเอาหนึ่งสอง
เออเยี่ยมเลยโอ้โห อย่าวางพื้นอย่าวางพื้นนี่
เดี๋ยวให้พี่แม่มือ
โอ้โห รุ่นน้ำพี่น้องเพราะว่า
เดี๋ยวแป๊บนึง
เขาว่าได้โยนลูกมันโดยตรง
เออ
หนึ่งสอง
ว้ายปิด
นิดหน่อยวะ
ต้นไม้
พลาดพลาด
มันต้องเอาน้ำบ่ฉีด
มันจะมีแปลงเป็นแปลง
อ๋อเป็นแปลงเหรอ
เป็นเครื่องอันกั้นข้าวไหม
อ๋อ
นั่งกับนั่น
เออเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ย
ทนอยู่
จับให้มันถึงในเปียง
เอานะ
เออให้มันถือมันถือ
อ๋อนี่โอเค
มันบ่แม่นได้ไอ้นู่น
เออนี่ละเจ้าอยู่นั่นละ
ไอ้สีเบียงไปบ่
เออเอาเลย
หนึ่งสอง
นี่
เอ้ย
แม่นแดด สุดยอด
โอ้อาจารย์รุ่นคือ
ต้องให้อาจารย์รุ่นวางแผนแล้ว
อาจารย์รุ่นว่างแผนพี่น้อง
อาจารย์รุ่นวางแผนดีวะ
ใช่ใช่ต้องอย่างนี้แหละ
ดีดี
พี่รุ่น
เออ
ตัวนี้มันต้องโดนไม้แน่นอน
เดี๋ยวดูก่อน
พี่เด่นเอาตัวนี้กันนี่นี่ลูกเนี้ย นี่เนี่ย
ตัวหน่อยเนี่ย
ใช่
ตัวหน่อยเนี่ยถือไม้
ก็เดี๋ยวทางนี้ก็จะดูเอา ทางนี้ดูเอา
ถูกหมดแล้ว
ต้องเอาลงไปเลยเพราะไปคุณเอาลงไม่ได้
เดี๋ยวแน่มาเด้อ
เออ
แน่ตามเด้อ
แนมตาม
หนึ่งสอง
โอ้ยขอนใหม่
ระวังทุเรียนแต่ไม้มันจะเอาหัว
มากเลยลูก
น่ารักอ่ะ น่ารักมาก มาลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ ลูกนี้นี่น่าจะ
สนุกสนานพี่น้องเอ้ย
ถ้ารับลูกนี้ได้ถือว่าแบบฝีมือเริ่มเข้มข้นขึ้น
เออ
ไหนอ่ะ
ถ้ารับลูกนี้ได้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะ
ทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม
เพราะว่ามันอาจจะ
ปาดไอ้โทนปาด
เหมือนเดิมเหมือนเดิม พี่โทนต้อง
ปืดไอ้โทน
พี่โทนวิ่ง
เด้อ
พี่โทนระวังท่อ ระวังท่อน้ำด้วย
เอา
เอาพร้อมไหม
พร้อม
หนึ่งสอง เห็นไหมเห็นไหม
เดียวแล้ว
เกี่ยวหัวล้านแตก
ข้าคนไป
ถามว่าได้เมื่อกี้เนี่ย
จะแหลบไม่เดียวเว้ย
นี่นี่ลูกหนึ่งนี่ตรงนี้ มันถึกไอ้
เคยขึ้นแต่บักย่างอยู่ตามบ้านอันนี้มาขึ้นทุเรียนนะครับทุเรียนโลละหลายร้อยนะครับ
ไหนอ่ะ
แล้วคุณจะไม่ให้มันสะอาดได้ไง
นี่ไง
ขายโล500อะไรเนี่ย
เออ
เอ้ย
นี่ถึงหัวพี่ลุ้นเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
อันนี้ง่าย
โอเคไหม
ครับ
หนึ่งสอง
อีกแล้วครับ โอ้ย เยี่ยมเลย
ลงหมดแล้ว แน่ใจนะพี่จะเอาให้หมดนะ
ตอนนี้เสร็จแล้วหนึ่งต้นครับพี่น้อง โอ้โหในมืออาชีพฟึบ เออ เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งต้น ภารกิจนี้สำเร็จ แล้วต้นนี้ครับนี่
อันนี้เขาเอา
เอาอาจารย์โทนอาจารย์โทน
ครับ
มาต้นนี้
ถ้าลืมพูดคง
พี่รุนมันกิ่งมันจะรีหรือเปล่า
บริเราผมขึ้นไปแล้วครับ
มันไม่รีนะ
พี่ลุ้นพี่ลุ้นไปหนึ่งสองสาม
อันนี้ต้นนี้อาจารย์รุ่นขึ้นครับ พี่รุนกิ่งมันไม่รีนะ โอ้โอ้ยเอาเลยอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวได้ เอามา
โอ้โหลูกนี้สวยมากเลยนะดูสิ
แฝดแฝด
อุ้ยระวังระวัง
แฝดครับแฝด
ป้าจวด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 
พี่ลุ้นมันกิ่งมันลิได้ไอ้
พี่มิ่งลูกพี่มิ่ง พี่มิ่งไปรับนากุลหน่อยลูก
ป้ากุล
เอ้ยป้ากุลหน่อย เขาเข่งไปเข่งกับป้ากุล
เฮ้ยนี่มาเอา
คือนายรับเราบ่นาย ไอ้เดี๋ยว จับนี่หน่อยนะ เอาอะไร
โอ้ย
กลัวไงอุ้ยเสียดาย
นี่พี่น้องมึงสุสิได้กิน
มือหรือเปล่าระวัง
ลูกนี่ ได้นิดเดียว
เอ้ยมันสิหัก
เอาเด้อ
เออ
หนึ่งสอง
เออ
โอ้โห พอดีเลย
สุดยอด
สุดติ่งเลย
ตรงจังหวะเป๊ะ
สุดติงกระดิ่งแมวเลย
ฝั่งนู้นใช่ไหม
เราอยู่ข้างล่างเราก็เป็นดาราแล้วเขาถ่ายแต่เราอ่ะ
อันนี้เป็นทุเรียนที่
เฮ้ย
บ่ทันได้สุก ตอนที่ลงเพิ่นมาเอานะครับ ปีกุลมันก็ได้ให้พี่น้อง
ต้นนี้สูงเด้อบัดนี้
มิตรสหายสายเขียวมา
เก็บมารอด
เก็บผลผลิต
ขึ้นได้บ่ล่ะจะไปยากเด้อ
แบ่งปันกันได้อยู่ได้กิน
มีเสือกอยู่
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
พี่กุล
นะครับ
ต้นใน ต้นอย่างต้นนี้นั่นมัน
ต้นใหญ่ๆที่ขึ้น
เออยังขึ้นได้บ่มีกิ่งเลย
เอาปกติก็บอกว่าบ่มีบอกกระด้งบอกกระด้งมาใส่ปีกให้พยรุ่นแม้กระด้ง
ขึ้นว่าอะไรกระโดด
เดี๋ยวค่อยเอาตัวนี้ให้นะ
ต้นจิกเนี่ยต้นใหญ่ๆไม่มีกิ่งเลยยังขึ้นได้
ผมเห็นพี่เด่นฝึกอยู่ แกปีนอยู่ไม่ใช่เหรอตรง ต้นอะไรยังก่อนต้นยังก่อน ต้นสำสาโอแมนต้นยังก่อน
ต้นจิก
ต้นจิก
แล้วมันจะร่วงไหมเนี่ย
ล่วงล่วงแล้วก็พี่ก็เอาไม่ได้ด้วย
เอานั่นเจ้าเกี่ยวก่อนเจ้าเกี่ยวให้หมดก่อน
อ๋อโอ้โหมันก็เกี่ยวได้เลยนี่หว่าสอง
เพื่อสิเนี่ย
แล้วกูจะห้อยไว้ทำไมเนี่ยอ่ะนะ
โอ้โหสวยงามสวยงาม
ขึ้นไปโลดวันนี้บอกเกี่ยวแล้ว
เอ้านี่ยังไฟแดงมาที่ไหน
ที่ไหนวะ
อ๋อไอ้
เขาเอากระสอบมาให้
อีกหลายลูกพี่น้องอยู่เทิง
โอ้ยบ่แม่นน้อยๆมันหลายต้นอีก
หลายต้นอีกมั้ยป๊าดเอาพี่น้อง เอาภาพบรรยากาศของพี่น้องมีสายสายเขียวได้มาทำกิจกรรม เก็บทุเรียน สถานการณ์จริง สวนจริงๆ
จริง
เจอจริงๆ
เกือบเจ็บจริง
เออเกือบเจ็บจริงเนี่ย <laughs> อันนี้น้องโทนครับ จังหวัดตราดนี่ล่องเรือ
ลองเรือลองเรือ
แล้วก็สวนเรนวินนิพา
ตัวนี้อาจจะโดนตรงนี้นะพี่รุ่นดู
แล้วก็อาจารย์เด่นหุ่นสวนดอกป่าปากกาเปลือย
หนึ่งสอง
โอ้โหยเฮ้ย
อย่าลุกแต่ต้นนั้นพ่อ
โอ้แน่นอนแน่นอนมาก
เอา
เอ้า
ตัวไหน
เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตักคุณทน
คือไปใจ
เปลี่ยนคางดิเปลี่ยนคางบ่
ผมฟังไอ้วางแผนเนี่ยอ่ะผมเสื้อไอ้เหรอ
ไว้ยิงไทยพี่โดตู้
เป็นความสวยงามของ
ต้นนี้
พี่น้องมิตรสายสายเขียวครับในการเยี่ยมยามแล้วก็ร่วมถึงการแบ่งปัน ในการแบ่งปัน ของอยู่ในสวนเจ้าของนะครับผู้ใดมีหยังกับแบ่งปันกันนี่นะครับ พี่น้องความสวยงาม ความสวยงามของอาชีพของมิตรสหายสายเขียวนั่น
เดี๋ยวไอ้เอากระสอบดีกว่าไอ้มาแล้ว
อันนี้พี่น้อง
อันนี้มือฉมัง
อันนี้เขาได้มืออาชีพมากแล้วครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นพี่น้อง <laughs> ที่มาเฮ็ดกิจกรรมชมสวนปัจจุบันนี้เขามืออาชีพพี่น้องนี่อันนี้เก็บทุเรียนโดยตรงเลยครับนี่พุ่นเพิ่นขึ้นไปพุ่นเหรอ
ที่
มีอุปกรณ์ฮะได้แล้วบ่ตอนนี้เอามีดดิ
แมนมันมีมีด
มึงวิธีการรับครับ เอาคือบ่มีเสียงว้าวว้าวว้าวคือเฮาเดี๋ยว
คนหลายซื้อดอกกระซับสองคน
อ๋อ
รับแล้วเดี๋ยวจะลองดูอ่ะไม่เดี๋ยวรับก่อนเดี๋ยวดู
เอาไม่เลยนี่ครับนี่วิธีการรับด้วยพี่น้องเนอะ
เพื่อนครับสองส่วนตัก
เฮ้ย
ไม่ได้ไง
เอามันมีเสียงด้วยเหรอ
เอาลูกไหน
รู้เรื่อง
เฮ้ย
อ๋อ
พี่นิ่มพี่นิ่มมาเขาต้องอาบ
อ๋อพี่โทนเดี๋ยวหัวรับนะ
ลองลงมากระโดดทนแล้วนะ
โอ้เพิ่นคือเห็ด
มันแรงให้ยังวะ
เครียดง่ายแท้
ไปหาอย่างมากแล้ว
นี่
โอ้ย
มา
ปานสัจจะ
โอ้นี่พี่น้องมึงเก็บเบาเก็บเบานะ
ยังก็จับวางเลย
นายจับโอนเดือรถได้นายเอาตั้งไหนมุ้ง
แต่ว่าข่อยกำลังถือถ้วยกินยังอยู่นี่โคตรห้าเลยเนี่ยกินแบบเพื่อนๆช่วงสวนทุเรียนนะ
อ๋อต้องยื่นใน
มันต้องห่อมือด้วยพี่
กระสอบปานเข้าไปเตียว
ช่วงสวนทุเรียนอยู่สั่นสิพี่รุ่นกับมาต่อยๆหลังข่อยหันไปขอจึงงูนะ
นี่ครับ มาแล้วปึ๊บอ๋อแบบนี้แบบนี้เอาพี่โทนพี่โทน
ฮัลโหลพี่มา
โอ้โห
เอาปลายมันเหรอพี่เอาปลายมันเหรอ
เอาให้มันตกใส่อันนั่นเฉยๆนั่น
เอาทำไมมันดังเปี้ย
รู้แล้วรู้แล้ว
ไปสอบ
ทำไมมันดังอ่ะ
เอาพี่รุ้นขอแอ๊กนึง
โอ้เฮาชมเพลินเลยพี่น้อง เราเงียบกริบเลยอะชมเพลินเลยอ่ะ
ผมระแวงผมไม่อยากจะเดินเลยเหยียบตัวเหยียบมันดิ
เนาะเพราะมันมีลอกคราบ
มันใช่มันอยู่ใต้ไม่ยาก
อันนี้นี่เกี่ยวไหมว่าจะสูงจะต้นสูงต้นต่ำนี่คือ ได้หมดเลย
มาหมดเลย
โอ้โห
เขาข้างบนเขาบอกอ้าวอันนี้มาไอ้พวกเรานี่
แตกอยู่แซวแซวอยู่
เอ้า
คนบ่ได้หันไปใส่เลย
พี่น้องอัน
มันยืนอยุทธาเดียวเพิ่มนะมัน
พี่เด่นอันนั้นเชือกนี่เพิ่นมัดไว้นี่ก็คือสามารถเดินตามเชือกได้เลยเหรอ
เรา save ไว้ เราตัดเรามัดเชือกเรามัดกิ่งไว้อะค่ะ
อ๋อเหรอโอ้พี่น้องชมเพลินเลยครับ นี่คือ
กิฟคือบ้านล่ะ
เมื่ออาชีพอีหลีนี่ผู้น่ะ ผู้เพิ่นตัดอยสูงผู้น่ะ ประมาณ10 เมตรได้พี่น้อง10กว่าเมตรเบิ่งผู้รับ
ถ้าว่าเสียเบียร์ขวดนึงก็ด่าจีเอิญมัตตะโดนหรอเนาะ
โอ้
เสียพลังงานมากเลย
ค่อยๆมาถอยหลังเด้อ
นี่นี่นี่เดี๋ยวดินี่นี่นี่ข้าเจ้าก็กำลังเบิ่ง
กำลังยื่นมึงเขาเก็บทุเรียน
มาคำมาสั่นเห็นจะมาเพจคอนเทนต์เพิ่นก็เลย
บ่ต้องแพ้คล้ายๆคือว่าไอ้
โอ้เพิ่นคือเฮ็ดเร็วแท้
แกล้งข่อยนะ
โอ้เร็วมากเลยครับพี่น้อง
หันมาข่อยก็ตกใจนะ
พี่นางเอาไอ้นั่นออกยังอ่ะพี่นาง
ตกใจมันหาคือว่าอย่าท่านดับกล่องเด้ อย่าท่านดับกล่อง
โยนไวโยนไวเลยครับ
อย่าท่านปิดกล่องอย่ากล่องข่อยจะบอกว่าปิดเด้อ
อืม
แล้วข่อยสิไปอีหยังโตจากนี้นะให้มันห้านะ
ข้าวเดียวพี่น้องเต็มเข่งเหรอ
เข้าไปสกิดบอล ไปสกิดบอล
กิ่งอันต้นทุเรียนนี่มันเปราะบ่
มันถ้าน้ำหนักมันก็ฉีกได้แต่ว่าเรา
อ๋อเรามัดเชือกไว้ เอ้าเอ้าโอ้ยหายใจเบิดเลย เบิ่งการเก็บทุเรียน
นี่เฮ็ดได้เด้อบัดนี้ หาเบิ่งอยู่นี่
โอ้นี่พี่น้องมึง เหรอ ฮะ เอานะ ข้างล่าง อืม